สำหรับช่องทางการสั่งซื้อร้านค้า Worldtech คลิกเข้าไปที่ Lazada และ search หาคำว่า Worldtech นะครับ จากนั้นเราจะเจอกับร้านค้า Worldtech นะครับ เลือกสินค้าที่คุณลูกค้าชอบได้เลย แล้วคลิกไปที่ซื้อเลยนะครับ เสร็จแล้วใส่ที่อยู่ให้เรียบร้อย กดสั่งซื้อนะครับ เลือกช่องทางการชำระเงินให้เรียบร้อย เสร็จแล้วกดชำระเงินนะครับ เท่านี้รอรับสินค้าอยู่บ้าน และสนุกกับการช้อปปิ้งได้เลย